งานไม่เสร็จ
<laughs>
และส่งงานสาย
เอาช่วง final เฉย
เตรียมใจไปสอบ
ไอโปมีอยู่สองงานแล้วติดมาได้ไงไม่รู้
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนนี่กับหมิวมิวในช่อง Staytist ค่ะ วันนี้หมิวไม่ได้มาคนเดียวนะคะหมิวมาพร้อมกับเพื่อนสาขาข้างๆก็คือ
ตั้งโอค่ะ ตั้งโอจากนิเทศศิลป์นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็จากคลิปที่แล้วนะคะหมิวได้ทำคลิปเปิดพอร์ตของฟิล์มไปนะคะ แล้วก็มีน้องๆมาเมนว่าอยากเห็นพอร์ตของพี่ๆนิเทศศิลป์กับพี่ๆโฟโต้บ้างหมิวก็เลยพาตั้งโอมาเพื่อที่จะมาแนะนำพอร์ตของตั้งโอแล้วก็แนะนำวิธีการเตรียมตัวสอบของพี่ตั้งโอนะคะ
ค่ะ
<laughs> เราพาเพื่อนมาอีก2คนนะคะ ที่ติดจากรอบ2มาเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นเพื่อนๆจากสาขานิเทศศิลป์นะคะ แต่ว่ามาจากรอบสอบ อันนี้คือ
มินนี่นสหนึ่งค่ะ
ไม่ยาหยีเนาะสอนหนึ่งค่ะ
ก็ พี่ตั้งโอเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็ตามสูตรแล้วก็เราไปเรียนหาที่ติวเนาะ ก็ตอนแรกเราเริ่มติวภายในก่อน แล้วแบบผลออกมาคือเละเทะ แล้วก็ ก็ติวมาด้วยกัน ติวที่ไหนคะ
ติวที่แวนโกอะคาเดมี่ค่ะ
แต่รับสมัครเด็กม.4 ทุกวันเลยค่ะ เริ่มติวแต่ม.4 ก็มาติวภายในก่อนใช่ปะแล้วไม่รอดเว้ย เราก็เลยมาติวนิเทศศิลป์ดีกว่า เริ่มตอนจะขึ้นม.5 นี่แหละ ก็มันจะมีติว คือที่แวนอ่ะ มันจะมีติว drawing มีสีน้ำ
แล้วก็ออกแบบ
แล้วก็ออกแบบใช่ แล้วก็แบบสะสมผลงานมาเรื่อยๆอ่ะ ก็ไล่ลอง <laughs> ได้ลองแบบหลายๆเทคนิคดู ก็ เราก็ได้รู้ว่าเราอ่ะ จะไปด้านนี้จริงๆ แล้วก็ดูพวกกฎเกณฑ์ตอนจะทำพอร์ตเข้ามหาลัยเนี่ย ว่ามันมีอะไรมั่งจัดดีๆ แล้วก็ <laughs> ก็ทำพอร์ตแล้วก็ของเข้ามหาลัย อ๋อพอร์ตก็มันแล้วแต่ปีอะใช่ไหม ก็ของปีเราที่จำได้ก็คือมีผลงานศิลปะกี่ชิ้นวะ10หรือ15ไม่รู้อะแล้วก็ผลงานออกแบบ10หรือ15ก็ไม่รู้
ต้องดูกำหนดการของปีนั้นๆเองนะคะ แต่ว่าคร่าวๆอ่ะก็จะมีงาน
ใช่
drawing ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็งานออกแบบ งานออกแบบนี่มันคือแบบมันจะประมาณไหนอะในนิเทศศิลป์
ใช่ ก็เกี่ยวกับการสื่อสารไง ของเราก็เป็นพวกโปสเตอร์ typo อะไรเงี้ย แต่ของเราอะมันมีแต่โปสเตอร์กับภาพประกอบ typo มีอยู่สองงานแล้วติดมาได้ไงไม่รู้
แล้วก็แบบ เขาเน้นเรื่องของ ความสวยไหมแบบเน้นแบบต้องสวยมากอะไรอย่างงี้เลยไหม
ก็ต้องสวยงามอะ
ก็ต้องสวยแหละนิเทศศิลป์นั้น
ใช่ แต่แบบนิเทศก็เน้นเรื่องการสื่อสารด้วย
ก็คือต้องสื่อสารให้รู้เรื่องด้วย
ใช่ต้องสื่อสารให้รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องก็คือมันก็ไม่ได้อ่ะ ใช่
ก็คือ ก็ทำงานศิลปะมาเรื่อยๆสะสมผลงานมาเรื่อยๆเก็บไว้แล้วก็พอถึงใกล้เวลาก็เอาทำเป็นรูปเล่มพอร์ตแล้วก็ส่ง
อืม ใช่
ตามปกติ
ก็คือของเราอ่ะมันแบบ เย็นแล้วอ่ะ ก็เลยครูก็เลยเหนื่อยเลยไม่ค่อยถามอะไรเว้ยแต่ที่ได้ยินมาว่าเขาถามอะไรมั่งก็คือแบบทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่ทำไมถึงเข้าสาขานี้รู้ไหมว่าเขาเรียนอะไรกันอะไรพวกเนี้ย
แล้วมีสอบปฏิบัติปะในสอบสัมภาษณ์
ก็ไม่เชิงมันอารมณ์แบบ TS เล็กๆเฉยๆอ่ะคือแบบในใบกำหนดการอะเขาก็ไม่ได้บอกว่ามีสอบปฏิบัติ
อืม
ก็มีแค่สัมภาษณ์เฉยๆเขาก็ไม่ได้ให้เอาอุปกรณ์อะไรเข้าไป แต่ของเราอ่ะพอเข้าไปใช่ปะตอนรอห้องสัมภาษณ์อ่ะช่วงเช้าจะมีเป็น test เล็กๆให้ทำเขาก็จะมีอุปกรณ์แจก แล้วเขาจะมีอุปกรณ์แล้วก็ให้ทำเป็นโลโก้
อ๋อให้วาดโลโก้
ใช่ ใช่
เล็ก
แล้วเขาก็จะมีโจทย์มีเป็นแบบใบมาให้แหละแล้วค่อยเราอ่านให้ตีความให้ทำเป็นโลโก้แต่ปีเป็นไงก็ไม่รู้แต่ของเราได้โลโก้
ๆอืม อืมก็คือแล้วแต่ปีแต่ก็คือแบบมีสอบปฏิบัติเล็กๆตอนช่วงเช้าก่อนที่จะแบบไป ตอบคำถามที่ครูเขายิงมาใช่ไหม
ใช่ใช่ แบบแล้วก็ต้องเอาโลโก้ที่เราทำอะไป present ในห้องสัมภาษณ์ด้วย
ต้อง present ด้วยเหรอ
ใช่แก
จริงเหรอนี่
จริงสิวะ <laughs> โอ้ ตอน ที่เขารับ port เข้ามาใช่ปะ ได้ยินว่าประมาณ300-400เล่มแล้วก็คัดมาเข้ารอบสัมภาษณ์100คนรับจริงอ่ะ20-25คน
อืม
โหดมากเลยค่ะพี่หมิว
ก็อย่างรอบสองแล้วใช่ไหมคือเราพูดกับว่าเราเป็นเด็กซิ่วซึ่งระยะเวลาในการเตรียมตัวอาจจะมามันค่อนข้างมากกว่าน้องๆคนอื่นเพราะว่าเรามีเวลาว่างค่อนข้างเยอะ โดยส่วนตัวเราจะแบ่งเวลาว่างเป็นวันเช่นตัวอย่างเช่นวันจันทร์อังคารอะไรประมาณเนี้ยว่าแบบเราจะไปเรียนวิชาไหนบ้างหรือเราจะไปเรียนดออิ่งต่อแล้วหลังจากนั้นเราก็แบ่งเวลาว่างอื่นๆอะไปเรียนวิชาการต่อเพราะว่า ด้วยความที่เป็นเด็กซิ่วเวลาว่างก็จะเยอะเลยไม่อยากปล่อยให้อะไรมันสูญเปล่า
เตรียมใจไปสอบที่มอเพราะว่าในรอบของเราอ่ะมันเป็นโควต้าใช่ไหมแล้วมันเป็นโควต้าของมอก็คือต้องซ้อมค่ะต้องฝึกถ้าสมมุติว่าเรารู้โจทย์มาก่อนอย่างเงี้ยเราก็ฝึกเลยว่าอ่ะเราจะวาดอย่างนี้เราจะจัด compose อย่างนี้โจทย์ถ้าโจทย์มันบิดเบือนไปสักนิดนึงอย่างเงี้ยเราก็อาจจะค่อยๆปรับแต่ว่าอยากให้เป็น pattern เดิมว่าเออเขาให้ทำโปสเตอร์นะ เออแล้วก็เอาความรู้ที่เราเรียนมาแล้วก็ฝึกการลงสีส่วนใหญ่การลงสีควรจะเป็นสีโปสเตอร์ค่ะใช่
อืม
เพราะว่ามันจบมันดูจบมากกว่าสีน้ำ
อืมอืม
แต่ถ้ารวยเราก็ใช้ Copic ก็ได้
ใช้โควิดก็ได้เหรอ
ใช่ใช่
อืมใช้ Copic ก็ได้มันเขาไม่ได้จำกัดเทคนิคนี่แต่
เพราะเราแบกไป ใช่ใช่
อืม
ว่า
แต่แค่ขอให้
ก็แล้วแต่
แต่ว่าก็ต้องทำให้เสร็จอะ
มันเสร็จ ใช่ขอ
ใช่
ก็คือต้องฝึกให้ทำให้ทันแล้วก็แบบลองเก็งข้อสอบดูแบบอะไรในปีไหนแบบอะไรในปีนั้นๆที่มันโดดเด่นหรือว่าแบบน่าจะออกก็ลองซ้อม
ให้มันเสร็จ ใช่ คือมันไม่ยากเลยในการเก็งข้อสอบเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะอาจารย์อ่ะ คือก็จะชอบเอาโจทย์ที่มันรอบตัวเด็กคือให้เราคิดว่าเรื่องอะไรก็ตามที่ทุกคนแบบในประเทศไทยที่มันจะต้องรู้เรื่องเนี้ยมันน่าจะเป็นส่วนที่จะออกข้อสอบแล้วเวลาแบบทำข้อสอบอย่างเงี้ยด้วยความที่บางทีบางคนอาจจะไม่เก่งเราก็ให้อยากอันนี้แนะนำส่วนตัวว่าให้ทำเป็น pattern เดิมที่สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ทุกโจทย์เช่นวางตัวละครอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เปลี่ยน character ตามโจทย์อะไรแบบนี้มันจะทำให้ลดระยะเวลาแล้วก็ลดความคิดในการแบบ
อืม
process ลง
อืมก็คือแบบว่าพอไปถึงในห้องสอบเราก็ทำได้เลยเพราะว่าเราซ้อมมาแล้วอย่างดีแค่แบบเปลี่ยนตัวละครอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ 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 ใช่แค่เปลี่ยนแบบสมมติเปลี่ยนเป็นสงกรานต์ก็ตัวละครนั้นอาจจะกลายเป็นใส่เสื้อลายดอกอย่างนี้เป็นต้น
อืม ไม่เคยคิดเลยเนี่ย
เขาเนี่ยก็จะให้เราไปสอบปฏิบัติตอนเช้า3ชั่วโมงแล้วก็สอบข้อเขียนตอนบ่ายอีก3ชั่วโมงก็คือสอบวันเดียวกันเลย
อืม
ซึ่งโจทย์อะ เราก็ไม่รู้หรอกตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้โจทย์อะไรมาแต่ถ้าน้องๆมีวงในแล้วก็ <laughs> ถ้าน้องมีวงในแล้วก็จะสามารถทราบโจทย์ได้ว่าโจทย์ที่เขาจะให้เราทำในวันนั้นเนี่ย มันจะเป็นโจทย์อะไรซึ่งในปีของพี่ก็คือได้เป็นโจทย์ให้ทำโปสเตอร์โควิด ซึ่งขนาดที่ทำเนี่ยเป็น A3 ก็คือให้เราไปนั่งวาดสดตรงนั้น3ชั่วโมง ต้องทำให้เสร็จคือถ้าทำไม่เสร็จคือเขาก็ตัดสินเราเลย
อืม
แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้
หุยบอกเลยว่ามั่ว
คือมันถามความรู้ทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับศิลปะไม่ว่าจะเป็น
ความรู้ทั่วไป
ความรู้ทั่วไปความรู้พวกทัศนศิลป์
ถามว่าแบบดอกไม้ของรัชกาลนี้คือดอกอะไร
อะรอยัลลิสยังไงล่ะ
แล้วเราจะไปรู้ได้ยังไงอะแล้วตัวย่อ
ใช่ใช่แล้วก็ สีแพนโทนประจำปีปะ
เออใช่แพนโทนประจำปีแล้วก็มี
แพนโทนประจำปี
ตัวอักษรย่อของรัชกาลนี้ตราอันนี้ของรัชกาลอะไรแล้วก็ มีภาพนี้เกี่ยวกับอะไรคนวาดคือ
ทำมันได้ปะไอที่มันให้ ตัวอักษรของยี่ห้อรถมาแค่ตัวเดียว แล้วก็ถามว่าอันไหนยี่ห้อไหนไม่มีในไทยคือให้มาตัวเดียวเช่นโตโยต้าก็ตัว A มานิสสันใช่ไหมให้ตัว I เชฟโรเลตอาจจะให้ตัว C มา แล้วก็มียี่ห้ออื่นแล้วก็ถามว่ายี่ห้อไหนไม่มีในไทยแบบไม่มีขายรถยี่ห้อนี้ในไทย
ก็แบบว่า
ยากมาก
ทำบุญ
ทำบุญเยอะ
ไม่แล้วแบบมันหาอ่านได้จากตรงไหนอ่ะ
ทำบุญ
ๆสังเกตอะ
จริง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 มันคือจริงๆเราควรอ่านข่าวสารนะเพราะว่า
มัน common sense ต้องแบบดูเอง อืมอืมอืม
ด้วยความปีเราอ่ะพลาดตรงที่ว่ามันมีเรื่องโควิดละหนึ่งแล้วไหนจะมีจริงๆปีนี้ควรจะมีโอลิมปิกถูกไหม
อืม
อืม
ใช่เราแบบมันก็ออกด้วยถ้าจริงๆเด็กปีนะทำ PAT 6อ่ะเราอะได้สอบ PAT 6ก็มีออกเรื่องโอลิมปิกเหมือนกันฉะนั้นเรารู้สึกว่าความรู้รอบตัวสำคัญที่สุดสำหรับเด็กที่สอบศิลปะ
อ๋อ
เพราะว่ารู้สึกว่าความรู้รอบตัวมันเป็นองค์ประกอบองค์รวมที่จะทำให้แบบประกอบเป็นชิ้นงานชิ้นงานหนึ่งได้ประมาณนี้
กี่คน
25
25
หรือเปล่า
ใช่ใช่มั้งในปีเรา
จากกี่คน
จะกี่คน
จากตรงนั้น200กว่า
<laughs>
200
รอบแรก
สอบกี่ห้องอะห้าห้องวะ
200 250 250มั้งถ้าจำ
1ต่อ 10 แล้วสังคมในนิเทศศิลป์เป็นไง
อืม ก็ ดีใช่ไหม ดีก็เหมือนแบบต่างคนก็ต่างที่มามันจะเหมือนไม่ได้โตมาด้วยกันอ่ะมันก็แบบ เหมือนแบบต่างคนต่างโตแล้วก็มาอยู่ด้วยกันจะมีหลายๆแบบไง เราก็คิดว่ามันทำให้เราได้เรียนรู้ นิสัย
ของเพื่อน
ใช่ที่แบบมันต่างไปจากเดิมจากสังคมที่จากสังคมเก่าที่เรามา
สังคมถ้าจะพูดถึงสังคมนะเหรอ
หลากหลายมากมันเป็น เขาเรียกอะไรนะสาขาที่มีความหลากหลายทางระบบนิเวศ และชนเผ่าและ
ใช่ใช่
ใช้คำว่าชนเผ่า
ใช่
ใช่
ใช่เราจะแบ่ง
Generation เราจะมาแบ่งยุคเผ่าพันธุ์ที่หนึ่งคือเทพเจ้า
โอ้
คือจะ
คุณหมายต้องบอกอย่างนี้
คือ ไม่ จะเป็นกลุ่มคนที่จับอะไรก็สวย
ทำอะไรก็ดี
ทำอะไรก็ดี
ถ่าย
ทำอะไร
ภาพจัด compose ลงสีเทคนิค มึงเป็นเทพเจ้า
คือจะเป็นเทพเจ้า
เรียกว่าเป็นฐานันดรวะ
ใช่จะเป็นฐานันดรสูงสุดที่อยู่ในจุดสูงสุดของเราแบบเหล่าทาสที่เหลือ หลังจากนั้น generation ที่2ก็จะเป็น generation คนปกติ คนปกติก็คือจะพบได้ตามหลังห้องที่เสร็จ
แล้วก็จะให้เพื่อนที่ไปส่งงานก่อนถ่วงเวลาอาจารย์จนเราทำเสร็จ
ใช่
teamwork
teamwork คือสิ่งที่จำเป็นที่สุดในการเรียนนิเทศ หลังจากนั้นจะ
มี photo design visual art อะไรอีกตัว vector graphic แล้วก็มีพวกวิชารอง Charm School แล้วก็ Living Digital
ยุ้ยกิบเลยกิบเลย แสดงว่าน่ากลัวอยู่พอสมควร
มันขึ้นอยู่กับการจัดการตัวเองอะถ้าน้องเป็นคนที่บริหารจัดการเวลาของตัวเองหรือแบบ
taste ดีอะอะไรก็จะดีเว้ย คือถ้าน้อง taste
เอางี้ถ้าน้องทำถูกใจอาจารย์มันก็จะดีค่ะ
เป็นการตอบที่ครอบคลุมมาก
ก็ ถ้าเทียบกับสาขาอื่นก็คงคิดว่าไม่เยอะเท่าอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่แต่มันก็หนักอยู่นะ
ได้ข่าวว่าเดือดตลอดเลยนะนิเทศศิลป์
ไม่ตลอดช่วง final เฉยๆจริงๆมันก็ เยอะ นั่นแหละแต่มันก็คงไม่เท่าวันอื่นอ่ะ ตามที่พี่เขาก็บอกว่าแบบเราไม่ได้หนักเท่าสาขาหลักๆอะไรเงี้ย
แบบพวกภายในพวก
สอทออะไรเงี้ยเออแบบต้นเทอมเขานั่งตัดโมแล้วแต่เราแบบนอนตั้งแต่3 ทุ่มอ่ะ
น้อง
นอนเยอะ
นอนเลยนะ
จำศีล จำศีลไว้ เพราะว่าก่อนที่จะไม่ได้นอนอีกแล้ว
ๆอย่างสิ่งแรกที่ต้องเตรียมคือจำศีล เงิน เงิน เงินและเงิน
ใช้เงินเยอะมาก
อย่าลืมเลือกยี่ห้อกาแฟที่ชอบไว้ชงตอนตี 2ด้วยนะคะ
ก็เป็นตัวเอง
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ต้องทำให้เขาเห็นว่าแบบเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็อยากให้เต็มที่กับ port ที่เราจะยื่นอ่ะเพราะว่าเราคิดว่าแบบมหาลัยก็เป็นอีกก้าวหนึ่งในชีวิตก็เราอ่ะก็ควรจะทำให้เต็มที่มันจะได้แบบ เออ
ประสบความสำเร็จได้
สวดมนต์
สวดมนต์หนึ่ง
เสพงาน
เออเสพงาน
เสพงานเอ้ยเสพงานอาเยอะใช่ไหม
art เยอะๆหาแรงบันดาลใจดูพวกแบบ งาน art หรือสื่ออะไรที่เราสนใจอ่ะ
เออเรื่องเอกสารอะตรวจสอบให้ดี
เออใช่ต้องตรวจสอบให้ดี
<laughs> ใช่ ถ้าแบบเอกสารเราพลาดเงี้ยแบบเราลืมเซ็นหรือว่าลืมใส่อะไรไปสักอย่างอะแต่ว่างานเราสวยอะเขาก็ไม่เอาอยู่ดีเว้ย
อืม
เขาต้องเอาแบบครบทุกอย่างตรวจสอบหลายๆรอบว่าเขาจะเอาอะไรอย่างเงี้ย
ต้องอ่านไอ้นี่ให้ดีกำหนดการใช่ไหม
ใช่ ตรวจเช็คหลายๆรอบจนกว่าจะแบบจะใส่ซองส่งไปแล้วอะก็ต้องตรวจอยู่ดี
อืม ต้องเช็คให้ดีๆนะคะ
ก็คือด้วยความที่จากทางที่ฟังอาจารย์พูดมาหลายๆคนนะว่า เขาอยากได้งานที่ค่อนข้างหลากหลายไม่ได้อยากได้ pattern เดียวกันแล้วมาเปลี่ยนอะด้วยความที่ที่ติวอะอยากให้เด็กสอบติดอะมันก็เป็นสิ่งที่ถูกและเป็นสิ่งที่เขาต้องการและพ่อแม่เด็กก็ต้องการและตัวเด็กต้องการแต่ในขณะเดียวกันอะเด็กยังจะไม่มีตัวตนเป็นของตัวเองอยากให้น้องรีบๆค้นพบตัวตนของตัวเองเพื่อจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาในการแบบหางานไม่งั้นงานมันก็จะเหมือนคนอื่นหรือในขณะเดียวกันอะงานตัวเองจะไม่แบบป๊อปออกมาจากงาน
หาสไตล์ของตัวเองให้เจอ
ใช่ไม่งั้นใครจะมันจะได้แบบ เพราะว่านิเทศอะเราไม่ได้วัดกันว่างานใครเด่นงานใครสวยงานใครโหดเราวัดกันที่ว่าสไตล์งานของเขานั้นอะผ่านการ process มาดีแล้วแค่ไหน
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสอบรอบ2ของภาคนิเทศศิลป์นะคะ ก็ถ้าใครอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยอะไรก็สามารถถามที่ IG พี่มินนี่ได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้น IG ให้ตรงนี้ แล้วก็ IG พี่ยาอี <laughs> เด็กเก่งมาก
โอ้ย
หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเขินหรือว่าอะไรก็ถามเราแล้วเดี๋ยวเราไปถามพี่มินนี่กับพี่ยาหยีให้ก็ได้นะคะ ก็ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ เย้ <laughs> ก็ขอให้น้องสู้ๆนะคะ แล้วก็ตั้งใจกับการทำงานศิลปะ แล้วก็ฝึกทำข้อสอบนะคะ จะได้สอบติดกันนะคะ
รออยู่นะ
เย้ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้อยู่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปนะคะ สวัสดีค่ะ เอาใหม่
จอเท่ากับหมาในมอ
อุ้ย
ตอนนี้คือพี่มินนี่แต่งหน้ามาแล้วพี่มินนี่ลบเครื่องสำอางออกทุกคนก็จะปิดคลิปนี้ แล้วไปล้างตา อย่าพูดอย่างนี้